สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านรถไถรถเกี่ยวมือสองของคูโบต้าจังหวัดสุรินทร์นะคะ ร้านโหเฮงแทรคเตอร์สาขาหนึ่งค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซลพลอยก็จะมาอัปเดตนะคะ รถไถหน้าร้านให้ลูกค้าได้ดูได้ชมเหมือนเดิมนะคะ ว่าแต่ละรุ่นนะคะ ลูกค้าราคาเท่าไหร่นะคะ จัดโปรโมชั่นวางดาวได้เท่าไหร่นะคะ ลูกค้าสามารถผ่อนดาวได้นะคะจำหน่ายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนเลยค่ะ เริ่มที่คันแรกนะคะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะคะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะคะ คุณลูกค้าขาเลขไมล์อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ชั่วโมงนะคะ รองรับน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ ค่ะ เป็นรถปี หกเจ็ด นะคะ การใช้งานน้อยสภาพเดิมทุกจุดค่ะ รับประกันเครื่องเกียร์เดิมนะคะ รับประกันสีเดิมทุกจุดแน่นอนค่ะ ท่อแป๊บเดิมๆน็อตเดิมทุกตัวนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮเช็คให้รอบคัน สองร้อย จุดนะคะ จัดโปรโมชั่นวางดาวนะคะ ลูกค้าเพียง เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะคะ ลูกค้าสามารถรับรถเพียง เจ็ดหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานะคะ ลูกค้าอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานไถนะคะ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลย ผ่อนไปใช้ไปนะคะ กับคูโบต้ามือสองนะคะ ลูกค้าสนใจโทรสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก นะคะ เป็นรุ่นครบรอบ สี่สิบห้า ปีคูโบต้าด้วยสภาพใหม่มากเลย เอ็ม ยู ห้าเจ็ด จะมีอยู่ สอง คันนะคะ คุณลูกค้าขาคันข้างหลังนะคะ จะปี หกหก นะคะ ใช้งานอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสอง ชั่วโมงค่ะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้วางดาวอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ วางดาวใกล้ๆกันนะคะ ลูกค้าราคาไม่ต่างกันมากนะคะ ลูกค้าขาสนใจแวะมาชมรถได้ค่ะ รถมีให้เลือกให้ชมได้หลายคันหลายรุ่นหลายราคาเลยนะคะ คุณลูกค้าขา เอ็ม ยู สี่เก้า นะคะ วางดาวอยู่ที่ สามหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าขารถปี หกห้า นะคะ คันนี้นะคะ ปี หกห้า นะคะ เครื่องเกียร์เดิมสีเดิมๆค่ะ รับประกันหลังการขายนาน เก้า เดือนนะคะ จากศูนย์คูโบต้าเลย สนใจแวะมาชมสินค้าได้นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าวางดาวอยู่ที่ สามหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนนานสูงสุด หก ปีเลย สนใจนะคะ มาดูรถมาทดลองขับฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลย แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว special นะคะ สามร้อย ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ปี หกหก นะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ ทุกจุดเลย จัดโปรโมชั่นวางดาวอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ พร้อมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้านะคะ ผานไถค่ะ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ พร้อมรับประกันนะคะ ไปในตัวนาน เก้า เดือนค่ะ ลูกค้าขา สี่สิบ แรงจะมีอยู่ สอง คันนะคะ คันนี้วางดาวอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะคะ สำหรับอีกคันนะคะ จะวางดาวอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ค่ะ รถคันนี้ หกร้อย ชั่วโมงนะคะ ปี หกหก ค่ะ สภาพเดิมเหมือนกันนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาท ซื้อสดลดได้อีกนะคะ ลูกค้าพร้อมจะส่งฟรีทั่วไทยเลย สนใจเป็นรุ่นไหนก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ คันถัดไปค่ะ คันนี้นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าขายเป็นเงินสดนะคะ เก็บรายละเอียดสีให้เรียบร้อยนะคะ เหลือ เหลือล้อหน้านะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนให้นะคะ เดี๋ยวจะจัดการเปลี่ยนให้นะคะ เปลี่ยนล้อหน้าให้ค่ะ เครื่องเกียร์เดิมค่ะ ไม่มีจุดรั่วซึมนะคะ เก็บสภาพด้านหน้าให้ใหม่นะคะ สีด้านหน้าให้ใหม่นะคะ ลูกค้าราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นค่ะนะคะ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานไถนะคะ สนใจมาชมรถได้ค่ะ เครื่องเกียร์เดิมนะคะ ต่อไป สี่สิบ แรงนะคะ ตักการเกษตรค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ตักหินตักทรายนะคะ ตักได้หมดเลย วางดาวเพียง สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาท สนใจมาชมรถได้นะคะ ลูกค้ามีให้เลือกให้ชมได้หลายคันเลยนะคะ อยู่ด้านนอกก็มีนะคะ ลูกค้ารีวิวไม่หมดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมารีวิวนะคะ รถไถมือสองนะคะ ก็ประมาณนี้ให้ลูกค้าได้ดูได้ชมค่ะ ลูกค้าสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมมาได้ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก นะคะ เซลล์พลอยร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์ค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ จำหน่ายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ